พอดีได้ปลาสดมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะจ๊ะพี่น้อง เขาว่าเขาสิลาบเหนียวค่ะ ว่าสิลาบเหนียวนี่ อันนี้สิเลาะแต่เนื้อเนาะค่ะ แต่ส่วนกระดูกนี่สิต้มเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิทำการเลาะก่อนเนาะค่ะ นี่บ่ทันขอดเกล็ด แต่อันนี้ขอดแล้วเนาะจ้ะ ปลาเขาเป็นตามีไข่อยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งท้องมัน เคยซื้อมาซุปีเนาะค่ะ ปีที่แล้วก็ซื้อมา มันสิมีช่วงหน้านี่แหละค่ะ ปลาสดแบบบ่อัดแข็งอะค่ะ นี่ เนื้อสดๆ สิเฮ็ดลาบเหนียวกินนี่แหมจ้ะพี่น้อง ก็สิแซ่บซะดอก แล้วส่วนกระดูกกับหัวนี่สิต้มซดน้ำนะจ๊ะ สับเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง รอแต่สิไปเฮ็ดลาบเหนียวเนาะจ้ะ ลาบเหนียวลาบปลาเนาะจ้ะ ใส่เครื่องหอมๆ อันนี้มีไข่นำเด้อจ้ะนี่ ส่วนกระดูกนี่เขาสิไปต้มซดน้ำเนาะจ้ะ บ่เอาถิ่มเลยค่ะนี่ อันนี้ไส้เนาะค่ะ อันนี้เป็นไส้ปลาเนาะค่ะ เขาสิไปต้ม ต้มสุกแล้วเขาสิมาเฮ็ดลาบใส่กับลาบปลาเนี่ยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแบบอาหารอีสานลาวๆ บ้านเฮานี่นะ สิมาต้มปลาก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำเดือดแล้วจ้ะนี่ ต้มกระดูกปลากับหัวปลาก่อนเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นผลมะกรูด ผลมะกรูดหนึ่งลูกค่ะ ดับคาวแล้วค่ะ ข่าตะไคร้ หัวหอมใหญ่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ น้ำเดือดแล้ว พริกแห้งตำไว้เนาะค่ะ กลิ่นสมุนไพรออก หอมเครื่องเทศแล้วเราจั่งค่อยใส่เนื้อปลาลงไปเนาะค่ะ มันจั่งบ่คาวจ้ะ ปิดฝาไปอีก เดือดแล้วใส่ปลาลงไปจ้ะ น้ำมะขามเปียกจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เครื่องปรุงบ่ใส่หยังหลายเด้อค่ะ เอาแบบสูตรบ้านๆ แบบอีสานขนาดแท้ <laughs> พี่น้องสิใส่แบบรสดีหรือว่าอีหยังก็ซ่าง แต่ว่าอันนี้เราใส่เป็นเกลือกับชูรสพอนะจ๊ะ เกลือ ชูรส น้ำปลานิดหน่อย โอเคค่ะ ปิดฝา รอเดือดสุกจั่งค่อยใส่ผักแล้วก็พร้อมเสิร์ฟจ้ะ อันนี้มาลาบปลาจ้ะบัดนี้ อันนี้ปลาเนาะค่ะ ที่เราสับไว้ <coughs> โอ้ โทษทีค่ะพี่น้อง <coughs> โอ้ สมัครน้ำต้มปลา ตำให้มันเหนียวพุ้นละค่ะนี่ น้ำใส่ปลานี่พออุ่นๆ พอเนาะค่ะเนาะ บ่เอาจนฮ้อนเทใส่เด้อพี่น้อง ตำจนมันเหนียวพุ่นนะค่ะแล้วก็เติมน้ำจักหน่อยนี่ ทยอยเติมน้ำจักหน่อยนะ พอแล้วจ้าบัดนี้ เอาใส่หม้อจ้าได้ที่แล้วเนาะจ้า เอาสิเฮ็ดไปขัวสุกเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ทันกล้ากินดิบนะปลา มาเบิ่งต้มปลาจ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บจ้ะนี่ พอดีแล้วค่ะมีไข่ผมด้วยจ้ะนี่ ขมบำลำอุ้ยปานกินอยู่ทุ่งนาเอาโลด นัวแล้วจ้ะ นี่ผักชีลาวแล้วค่ะ ใส่ไปเลยจ้ะบ่ต้องหั่นจ้ะความหอม ใส่ไปค่ะ ลืมถงลืมทาเลยค่ะได้กินอาหารอีสานอยู่ต่างแดน แบบเฮามักเนาะค่ะ อาหารในต่างแดนแบบเฮามักเฮามักกินมักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมักแบบอาหารแบบบ้านๆบ้านเฮานี่ มันก็อุ่นท้องอยู่ท้องอยู่ใส่มีพลังนะพี่น้อง นี่ปิดเตาค่ะบัดนี้ ปิดเตาเราไปเฮ็ดลาบปลาเฮากันนี่แหละเฮาสิเอาปลาไปขัวจังค่อยปรุงเครื่องเนาะค่ะ ขัวปลาเรียบร้อยมาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ เกลือชูรส ข้าวคั่วพริกป่น บักเขือหั่นเนาะค่ะแล้วก็ต้นหอมผักชีไทยค่ะ ตะไคร้หัวหอมแดงค่ะ นี่ชูรสค่ะ เกลือ ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลา น้ำมะนาว หอมพริกข้าวคั่ว ปลามันดีขนาดพี่น้องเห็นไหม ปลาปานกินดูบ้าน เฮาโลดปานอยู่ไทยแลนด์โลดได้กินอาหารแซ่บๆเนี่ยเจ้าของมักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจังซี่มันแซ่บเด้พี่น้อง ลืมกินฮอดไทยแลนด์เลยเด้ ซิมรสก่อนจ้ะ ขาดเปรี้ยว ความนัวได้แล้วค่ะ อันนี้คือไส้ปลาเด้อนี่เด้อนี่ ไส้ปลา ความนัวได้แล้วนี่ หอมแดง ตะไคร้ใส่ลงไปค่ะ เครื่องหอมๆ แซ่บๆ นะคะ ตามด้วย โอเคค่ะ ตาแซ่บค่ะ หอมเครื่องค่ะพี่น้อง ตาแซ่บบ่จ้ะ ลาบปลาเนาะค่ะ ลาบแบบบ้านๆ เฮ็ดกินอยู่ต่างแดนแซ่บๆ อากาศหนาวๆ ไปค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ บัดนี้พร้อมเสิร์ฟจ้า